อืม
เอาเอาไปน้ำแน่น่ะเอาไปน้ำแน่อันนี้
<laughs> อ่า
นี่เอาอ้อยไปน้ำ
<laughs>
เอาเลยครับผมนะครับครับ
เออ นั่น
โชคดีโชคดี
อืม
ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะคะ
เออ
ปีหน้าที่มาเอาลูกไผ่ครับ
บ่เอาลูกเขยบ่บ่เอาบ่ลูกเขยเนี่ยเอาแต่ลูกไผ่น่ะบ่เอาลูกเขยนำเด้
โอ้
เคยดอก
ว่า
อันนี้ให้ผู้นี้ก็ได้ กินหลังสร้างได้ไป เออนี่ละให้ตัวนี้ก็ได้ บ่ให้ให้คนนั่นเด้ให้คนไปกิน เดี๋ยวนี้
ให้คน
เออบ่เป็นให้สร้างให้คน จ้าง จ้างมันกินหลายแล้ว
ประมวลมาซ่าเห็นบ่
โยนขึ้นโยนขึ้นเออเอา เอานี่เนี่ยเนี่ยท่ายอยู่นี่ล่ะนี่ ท่ายอยู่นี่ล่ะ
จับได้ไหม